สวัสดีนะครับ ตามสัญญานะครับ เรามาสอน ยึด อัศน ตาลปัตรนะครับตาลปัตร ก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นตาลปัตรไซส์กลางนะครับตาลปัตรไซส์กลางนะครับ วิธียึดนะครับ วางรูปแบบใส่กระดาษได้เลยนะครับ จะวางตรงหรือวางเฉียงก็ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ใช้ เข็ม เข็มนะครับ เข็มใส่กับเชือกนะครับ แทงทะลุลงไปแล้วก็มัดข้างหลังได้เลยนะครับ จุดหนึ่งนะครับ อันนี้จุดแรกนะครับ ตาลปัตรเราจะเย็บกันสามจุดนะครับ เย็บกันสามจุดเลยนะครับ จุดที่สองคือข้างบนนะครับ จุดที่สองคือข้างบน แทงนะครับ ให้แทง ขอบนะครับ จะมีขอบอยู่นะครับ ขอบของ ของพลาสติกนะครับ ให้แทงข้างๆขอบนะ อย่าแทงเข้าไปตรงกลางนะครับ แทงไม่ทะลุนะครับ สองจุดนะครับ มาดูจุดที่สามนะครับ จุดที่สามเป็นเย็บ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางคือยึดจาก คอตาลปัตรนะครับ ยึดจากคอตาลปัตรลงไปนะครับ เย็บเหมือนกันทั้งสามจุดนะครับ อันนี้วิธีการยึดตาลปัตรนะครับ อันนี้จะเป็นกระดาษไซส์กลางเนาะ วงการหรีดจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ กระดาษจะมีอยู่สี่รุ่นนะครับ จะเป็นไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ ที พี ไอ แล้วก็ไซส์จัมโบ้นะครับ อันนี้เรามาสอนยึดอย่างแรกก่อน แต่งขอบพี่มิ้น เราก็อันนี้เรา เรามาให้ให้ดูทั้งวิธีการยึดนะครับ สอนวิธีการยึด อันนี้ง่ายนะครับ ง่ายของใช้นี้จะง่ายนะครับ ตาลปัตรอาสนะย่ามนะครับ จะจะทำง่ายๆนะครับ วิธีการยึดส่วนมากคนที่ไม่ค่อยได้ทำเอง เพราะ ไม่รู้เทคนิคนะครับ บริษัท ศ.เจริญพวงหรีดจำกัดนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ให้ของขวัญคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ จะสอน ทำพวงหรีด ทุกขั้นตอนและทุกแบบนะครับ โดยไม่ปิดบังเนาะ โดยไม่ปิดบัง ลูกไม้นะครับ ลูกไม้เราจะมีเขาเรียกว่า ลูกไม้ตัวเนี้ย เป็น เป็นลูกไม้เขาเรียก ดอกกอหญ้านะครับ ตัวนี้ ลูกไม้จะมีหลายแบบนะครับ จะมีหลายแบบนะครับ ถ้าเป็นตาลปัตรเดี่ยวนะครับ ตาลปัตรเดี่ยว เราจะใช้ลูกไม้เต็มแผ่นนะครับ ลูกไม้จะเป็นเต็มแผ่นนะ วิธีการเข้านะครับ ใส่เลยนะครับแม็กนะครับ แม็กได้เลยนะครับแม็กแล้วก็ดึงเลยครับดึงนะครับดึงแม็ก เทคนิคเลยนะครับตอนเข้าโค้งนะครับเข้าโค้งเข้าโค้งลูกไม้ ของด้ามนะครับหรือเข้าโค้งการเข้าโค้งลูกไม้ ทุกรูปแบบนะครับทุกรูปแบบที่เป็นรูปวงกลมนะครับรูปวงกลม จะต้องย่นข้างในข้างหนึ่งนะครับเพื่อให้เขาเข้าโค้ง นะครับนี่นะครับ ดู เหมือนกันนะครับ แม็กเราเราไม่ต้องแม็กถี่มากนะครับนอกนอกจากว่าการที่เราจะแม็กเข้าโค้งเท่านั้นนะครับจะแม็กตามมุม อันนี้ เทคนิคง่ายๆนะครับบางท่านยังไม่รู้นะครับแต่บางท่านที่ทำอยู่แล้วก็อาจจะมีส่วน บริษัท ศ.เจริญพวงหรีดจำกัดนะครับออกมาให้ความรู้นะครับ ให้ความรู้ทั้งหมดเลยนะครับ สินค้าของบริษัทมีผมออกแบบไว้ประมาณสามร้อยกว่าแบบนะครับ สามร้อยกว่าแบบทั้งหรีดปักหรีด ของใช้นะครับ ผมจะ ถ้าผมมีเวลานะครับผมจะลงลงคลิปวิธีการทำ คลิปละแบบนะครับคลิปละแบบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับติดตามกันมาเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของบริษัทเนาะ น้อยนะครับน้อยคนที่จะออกมามาให้ความรู้นะครับเพราะว่าเป็นอาชีพของเขาเนาะ แต่เราทำ ทำด้วยใจนะครับทำด้วยใจ เราอยากให้ความรู้ทุกท่านนะครับอยากให้ความรู้ทุกท่าน ของเรามีอุปกรณ์ มีอุปกรณ์ทุกอย่างนะ อุปกรณ์ทำพวงหรีดเรามีทุกอย่างนะครับใครสนใจสนใจทักมาที่เพจผมได้นะครับทักมาที่เฟซนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับนี่เสร็จไปแล้วหนึ่งขั้นตอนขั้นตอนที่สองคือใส่ลูกไม้นะครับ อันนี้ตาลปัตรเดี่ยวจะง่ายนะครับจะง่าย ผมมาดูนะนะครับห้านาทีนิดๆแล้วก็วิธีใส่ ตกแต่งนะครับตกแต่งให้ดูอีกนิดนึงนะครับแถมการตกแต่งให้ด้วยนะครับส่วนวิธีการซีลนะครับวิธีการซีลผมจะลงคลิป ให้ทีหลังนะครับแต่อันนี้เรา มาลงคลิป โดยอาจารย์ พี่มิ้นนะครับปิดประตูด้วยนะครับอันนี้เขาโด่งดังในโซเชียลรอบก่อนนะครับ ปิดประตูที่นครพนมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามกันมาเยอะๆนะครับกดแชร์กันไปนะครับเพราะว่า อันนี้ผมออกมาให้ความรู้นะครับให้ความรู้ ส่วน ของที่เราจะตกแต่งนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับขึ้นอยู่กับคนที่ทำนะครับบางท่านก็ ก็จะใช้เป็นริบบิ้นนะครับแต่ริบบิ้น เขาเรียกว่าตกยุคแล้วนะครับตัวริบบิ้นเนาะ ตอนนี้ผม ประยุกต์มาใช้กลีบนะครับ กลีบดอกไม้นะครับกลีบดอกไม้ทั่วไปนะครับที่เป็น เหลือบ้างซื้อบ้างนะครับคนนู้นให้มาคนนี้ให้มาผมเก็บมาใช้หมดนะครับ อันนี้อยู่ที่ไอเดียนะครับอยู่ที่ไอเดียของแต่ละคนนะครับว่าใครมีไอเดียแบบไหนนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ทำทำอะไรพี่มีดอกเหรอ อ๋อมีดอกกับ กลีบเลี้ยงนะครับ ง่ายมากนะครับตัวนี้ ทุกอย่างนะครับสินค้าทุกอย่างอยู่ที่รูปแบบนะครับอยู่ที่รูปแบบและความคิดนะครับความคิดสร้างสรรค์ของเราเองนะครับ ใครอยาก เรียนรู้งานตัวไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าอยากเรียนรู้อยากให้ลงคลิปอะไรนะครับสอนแบบไหนอะไรนะครับ อันนี้ผม ผมออกมาให้ความรู้ด้วยใจนะออกมาให้ความรู้ด้วยใจฝากกดไลค์กด แชร์ฝากกดติดตามกันเยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้วิธีการตกแต่งนะครับอยู่ ทุกอย่างเลยนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับ หัวนะครับขึ้นอยู่กับหัวและความคิดของเราเองนะครับ การตกแต่งของใช้ไม่ตายตัวนะครับไม่ตายตัวนะไม่ตายตัวไม่มีข้อกำหนดที่แน่นอนนะครับสิ่งที่แน่นอนคือ เทคนิคการทำเทคนิคการยึดเทคนิคการเข้าลูกไม้นะครับ อันนี้อยู่ที่ standard เลยนะครับแต่ตัวที่ไม่มี standard ตายตัวนะครับคือการตกแต่งนะครับอยู่ที่ความคิดเราว่าเราจะคิด ออกแบบอย่างไงนะครับว่าเราจะตกแต่งแบบไหนนะครับ
โอ้ย
อะไร
อยากเข้า
โอ้ยกบไปเปิดเอาลูกชั้นเข้าหน่อยดิ บ้านโรงงานผมนะครับโรงงานผมกลายเป็นที่เลี้ยงแมวไปแล้วนะครับคืออันนี้รักนะครับรักรักน้องนะครับเป็นคนรักสัตว์นะครับ รักสัตว์นะครับผมเป็นคนที่หน้าตาไม่ดีนะครับแต่ใจดีนะครับเป็นพ่อค้าใจดีคนหนึ่งนะครับอันนี้ดูนะครับตกแต่งง่ายมากนะครับสำหรับ การตกแต่งนะครับการประดับนะครับแต่ ออกมาแล้วดูดีนะครับออกมาแล้วดูดีดูสวย ดูดีดูความสวยงามนะครับ วิธีการดู เพื่อการตกแต่งประดับนะครับดูยังไงนะครับดูยังไงตกแต่งออกมา ไม่ให้เลอะจนเกินไปไม่ให้ดูรกจนเกินไปนะครับ ดูสินค้านะครับ ดูสินค้าว่าเรา เราใช้อะไรยึดเป็นสินค้านะครับ ดูช่องว่างนะครับ ช่องว่างตรงนี้นะครับ ดูช่องว่างระหว่างด้ามนะครับสำหรับตาลปัตร ระหว่างด้ามนะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่นะครับ เรา ตกแต่งไป ตรงที่เป็นช่องว่างนะครับ ตกแต่งแค่พอพอพอสวยนะ ตกแต่งแค่พอสวยนะครับ ไม่ต้องตกแต่งมากจนเกินไป ตกแต่งแค่พอดูดีนะครับ ถ้าเราตกแต่งมากจนเกินไป จะทำให้พวงหรีดเราดูรก ไม่มีเสน่ห์นะครับ จบแล้วนะครับ อันนี้ ใช้เวลาสิบนาทีนะครับ ในการทำหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ ใครชอบนะครับ ใครชอบถูกใจกดไลค์กดคอมเมนต์ให้น้องด้วยนะครับ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วใคร อยาก เรียนรู้แบบไหนอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ จะทำคลิปให้ดูตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ